สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonderpeach Video นะคะ วิดีโอในวันนี้นะคะ พีชจะมา haul ของที่เราไป shopping ที่ญี่ปุ่นมานะคะ ก็ถ้าใครตาม Facebook Instagram พีชก็จะเห็นว่าพีชช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้พีชไปญี่ปุ่นมากับครอบครัวนะคะ ก็ shopping มาพอประมาณนะคะ ฝนตกมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ ก็เลย shopping ไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นพูดถึงเรื่อง tax refund กันนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนซื้อของที่ร้านแล้วก็เกินบางร้านก็เกิน ห้าพัน กว่าเยน บางร้านก็เกินหมื่นเยนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะขอไปทำ tax refund ที่ร้านได้เลย เขาก็จะเขียนให้นะคะ แล้วก็พอเราไปถึงสนามบินก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาของทั้งหมดไปโชว์นะคะ ก็เพียงแค่ยื่นพาสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเขาจะแม็กพวกเอกสารอะไรติดพาสปอร์ตมาให้ แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตของเราให้กับตรงเคาน์เตอร์ custom ก่อนที่จะเข้าไปข้างในด่านตรวจคนเข้าออกเมืองอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นเขาก็จะมี custom ให้ ถ้าเป็นที่ฮานิดะก็คือจะง่ายมาก คือมันไม่มี มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะคะ ก็เขาจะเขียนว่า declare อืม ก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู เดี๋ยวไปถึงก็จะรู้เองอะค่ะ มันไม่ยาก ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำอะไรกันมาบ้างนะคะ ถุงแรกนะคะจากร้านซันรับ อันนี้ซันรับ เป็นวันแรกเลยมั้ง เป็นถุงแรกที่ shopping มานะคะ ก็มีมาสก์หน้า ไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อที่มันมีเนี่ย ไอ้มงกุฎ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ มั้ง <laughs> อ่านไม่ออก ไม่มีภาษาอังกฤษเลย สักนิดนึง มี ซี โอ มี บี ไฟว์ น่าจะเป็นแบบวิตามิน บี ไฟว์ เนาะ สีฟ้าๆมันก็ดูแบบให้ความชุ่มชื้น ยังไงไม่รู้ มีอะไรอีก ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นแปรงแต่งหน้ายอดฮิตมากๆเลย หนึ่งสามหนึ่ง จากชิเซโด คือพีทลองเอามาเล่นดูมันเล็กมาก แบบเล็กนิดเดียว อันนี้พันสองร้อยเยนนะ ถ้าจำไม่ผิด จะจำไม่ได้ราคา ใบเสร็จก็อ่านไม่ออกว่าอะไรคืออะไร ก็เลยไปดูราคากัน คือพี่จะบอกว่าของในญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆต้องลองเดินสักร้านสองร้านในละแวกนั้น ยิ่งชิบูย่าจะมีเยอะมาก ก็ไปลองเดินเล่นดูก่อนว่าอันไหนราคาเท่าไหร่แล้วก็ค่อยซื้อก็ได้ เพราะว่ามันก็ปิดดึกนะ สี่ห้าทุ่มก็ยังเปิดอยู่ อันต่อไปเป็นที่ดัดขนตาของชิเซโดนะคะ คลิปนี้ที่ดัดขนตาเยอะมาก แล้วก็มีแปรงแต่งหน้า อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ยี่ห้อ S S อะไรสักอย่างที่อ่านไม่ออกแล้ว นี่มันก็จะมาในถุงแบบ คิ้วๆอย่างนี้ อันนี้มันเป็น limited edition เป็นแบบ คอลเลกชันช่วงฤดูอะไรสักอย่างเนี้ย ก็จะเป็นแปรงอย่างนี้นะคะ น่ารักไหม แล้วก็เป็นลายจุดสีชมพูที่มีโบ อะไรจะฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้ เก็บเก็บต่อมานะคะ เป็นมาสก์หน้าค่ะ อันนี้คือลูลูลุน พีชใช้ไปแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะ ชอบมาก มันเลิศมาก มันแบบ คือช่วงไปแรกๆแล้วหน้ามันแบบ มันหน้ามันรับกับอากาศไม่ได้ เราก็แบบมาร์กหน้าลงไปแล้วมันก็แบบ <gasps> fresh หน้านิ่มใช่ อันนี้คือกาวติด เขาเรียกอะไรนะ เป็นไฟเบอร์ค่ะ ไว้สำหรับทำตาสองชั้น แต่ตอนนี้ตาสองชั้นอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ตาพีชมันแบบข้างนึงมันหลบในก็เลยต้องใช้นะคะ อันนี้เอามาลองเล่นดู น่าลองเชียร์ อีกอันนึงเป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ ของชิเซโด อันนี้มันดังนะ แต่ราคาถูกมากประมาณร้อยเยน และเนื้อดินสอแข็งมากคืออะไร เอามาลองเล่นดู ถูกจริงจัง อันสุดท้ายนะคะ ซื้อเพื่อให้ได้ tax refund อันนี้คือชิเซโดนะคะ เป็นพัฟสำหรับทาแป้งผสมรองพื้น เบอร์หนึ่งร้อย คือพี่ชอบพัฟญี่ปุ่นมาก คือมันนุ่มแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันดี บอกไม่ถูก หมดไปแล้วถุงหนึ่งนะคะ ถุงต่อไป อ่ะ อันนี้ก็กึ่ง Beauty ด้วย แล้วก็มีของที่แบบไอทีเล็กน้อยนะคะ อันนี้ซื้อจากอากิฮาบาระนะคะ ตึกอากิบะ เป็นตึกที่มีมือแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มือถือ gadget หรือว่าพวก เอ่อ ยิ่งชั้น พี่ไม่แน่ใจว่าชั้นสามหรือชั้นสี่เนาะ ที่จะมีเรื่องของ Beauty เยอะมาก ก็ไปลองเล่นดูกันนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ สอย เขาเรียกอะไรอะที่กันคิ้วแบบไฟฟ้าค่ะ เอาอันนี้คือแกะแล้วมันเยินขนาดนี้ มันมีหัวอยู่แต่ซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะ ก็อันนี้เป็นที่กันคิ้วไฟฟ้าค่ะ ก็น่ารักดี ใช้งานได้โอเคเลยนะ รู้สึกว่ามันกันเร็วอะเร็วกว่าเราแบบจึ๊ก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 เอง แต่ก็ต้องระวังถ้า เขาเรียกไงนะ ถ้ามันพลาดก็พลาดเลย แล้วพี่ก็ซื้อแบบหัวมันที่มันเป็นหัวสแปร์ค่ะ ไปเปลี่ยน เอามาเปลี่ยนกับเจ้าตัวนี้ อันนี้มันเจ็ดร้อยยี่สิบสองเยน ก็ตกแล้วเมืองไทยประมาณสองร้อย แล้วก็อันนี้ก็อันละร้อยบาทนะมั้ง เออ อันละร้อยประมาณร้อยกว่าบาทร้อยบาทนะคะ ก็ ค่อนข้างโอเค แล้วที่กันคิ้วแบบนี้มันโชคดีตรงที่ว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกไม่ค่อยบาดคิ้ว เท่าไหร่ ยี่ห้ออันนี้ได้รางวัลด้วยนะ คือพี่เข้าไปดูในคอสเมก่อนที่จะไปซื้อใช่ไหมคะ อันนี้คือมิฮาดะนะคะ ลองดูหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นผงล้างหน้านะคะ พี่เคยโพสต์ลงไปใน Facebook น่าจะ Facebook ส่วนตัวหรืออะไรสักอย่างนี้แหละว่ามันเลิศมาก แล้วก็มีคนมา confirm ว่ามันเลิศจริงจัง มันเป็นผงแบบอยู่ในแคปซูลเล็กๆ แล้วเราก็แกะออกมาแล้วก็ ล้างหน้า หน้านุ่ม แล้วก็ตรงอากิฮาบาระก็จะมีพวก gadget มือถือใช่ไหมคะ แล้วพี่ใช้ซัมไอ iPhone ห้า ซี ซึ่งเคสหายากมาก ก็เลยไปซื้อเคสมา ปรากฏว่ากลับมาถึงเมืองไทยสักพัก iPhone ห้า ซี เจ๊ง ก็เลยซื้อแบบเปล่ามา อันนี้เป็น เคสนะคะ ก็ธรรมดา plain ๆนะคะ แพงด้วยอ่ะ ไม่ได้ใช้อ่ะ เสียใจ อ๋อ แล้วก็ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ระหว่างที่รอหน้าห้องน้ำนะคะ เราก็เหลือบไปเห็นตู้ไข่ ไอ้ตู้กดไข่อะ เราก็เลยสอยมาสองตัว อันนี้มันเป็น character จากโปเกมอนมั้ง อะไรก็ไม่รู้อะ มันดูแบบ ไร้สาระ สิ้นดี อยากได้ปิกาจูมากเลยอะ แต่ปิกาจูมันไม่ยอมออกมาก็เลยไม่เอาก็ได้วะ ได้มาสองตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์ในรูปอีกทีแล้วกันเนาะ มาต่อกันที่นี้นะคะ เป็นร้าน Tax Free Something แกะเลยแล้วกัน เขาก็จะให้ถุงมาเหมือนแบบในสนามบินเนี่ยหรอคะ เป็นซีล แล้วก็ห้าม open จริงๆ แล้วเราก็ open ไปแล้ว ขออภัยด้วยความแบบไม่ ไม่ดีอ่ะ อยากลองเล่นอ่ะ ถ้ามันดีจะได้ไปซื้ออีกไง โอเค อันแรกนะคะ อันนี้คือพีได้ลอง tester แล้วชอบมาก มันเป็น บี บี ครีมของยี่ห้อเจ้าหญิงอะ เจ้าหญิงอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันเบอร์สองพีใช้นะคะ เนื้อมันค่อนข้างจะ อืม เข้มข้นแต่เบาสบายผิว อุ้ย คือเราหาพยายามหา บี บี ครีมมาลองเล่นดูนะคะ ตัวนี้ก็ ก็น่าสนใจนะคะ เป็นเจ้าหญิง คือที่ญี่ปุ่นค่อนข้างดีกว่าอเมริกาตรงที่ว่าแบบถึงแม้จะเป็นใน drugstore เขาก็จะมี tester ให้ลองเนาะ ก็ไปลองดูได้ อันต่อมา คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ กาวติดขนตานะคะ ดี ยู พี ก็ ก็ดัง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ อยากลองเล่นน่ะ มันเป็นจุ๊บจุ๊บให้ปากมันสีชมพู ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันเหมือนเป็นมาร์คจุ๊บจุ๊บ ลองดูแล้วกัน อันนี้คือแบบ สะพรึงมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แค่เห็นการโฆษณาบน แพคเกจจิ้งแล้วเราก็ต้องสอยนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างหนึ่งคือสภาพแบบเยินมาก แล้วทาตัวนี้ไปหน้าก็จะริ้งอย่างนี้ ที่สำคัญคือคุณน้องก็มีมงค่ะ ก็พอมีมงแล้วก็ซื้อค่ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกดีๆนะ บางทีมีมงมันก็ไม่เข้ากับเราอะ โอ้ไม่เอาก็ได้วะ ที่ดัดขนตาชูอูเอมูระ ที่ไม่เคยลองของชูเลยนะ ก็เลยอยากลอง ที่นู่นมันก็ไม่แพงมาก แล้วก็ขนตาปลอมของ ริริ อันนี้จะบอกไงอะ ความรู้สึกพี่นะ ขนตาปลอมเมืองไทยบางยี่ห้อก็ ก็ดีพอๆกับที่ญี่ปุ่น คือ มันก็ มันก็โอเคอะแต่อันนี้อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ ก็พอใช้ได้ คือใช้ติดแก้ขัดไปก่อน อีกอันนึงก็เป็นพัฟแต่งหน้าของชิเซโดนะคะ ชิเซโดมีพัฟเยอะมาก มีอุปกรณ์แบบแต่งหน้าแปรงอันเล็กๆอันจิ๋วๆเยอะมาก ก็อันนี้หนึ่งสองสี่ไม่ใหญ่มาก อีกอันนึง อุ้ยเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้คือน่ารักที่สุดเลย อันนี้เป็นวิซซี่นะคะ เป็นแบบ Lip and Brush Cream สีส้ม ใช่ไหมวะ ตัวสีส้มมันหรือเปล่าเนี่ย ใช่สีส้มนะคะ เบอร์ โอ อาร์ สาม เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองเล่นให้ชมกันนะคะ พี่ชอบแบรนด์วิซซี่อยู่แล้ว คือเรามีอายแชโดว์ของเขา แล้วก็รู้สึกว่า อันนี้น่าเล่นดี อันสุดท้ายจากร้านนี้นะคะ ก็คือ เอส เค ทู Facial Mask เป็นมาร์กไว้สำหรับมาร์กหน้า <laughs> ก็ ก็ใช่ไง แต่เป็นรุ่นธรรมดานะ รู้สึกว่าจะมีแบบรุ่นแบบ รุ่นที่ไม่ธรรมดา กับรุ่นธรรมดา อันนี้ก็ หกพัน เยน เจ็ดพัน เยนได้มั้ง จำไม่ได้ละ แต่มันถูก ลองเช็คราคาแล้วมันถูกกว่าเมืองไทยนะคะ ก็เลยซื้อมาเอาไว้สำหรับเวลาหน้าแบบ หน้าโทรม ซึ่งก็โทรมเป็นปกติ ยังไม่หมด มีอีกถุงนึง อันนี้เป็นถุงเหมือน ถุงสุดท้ายแล้วมั้งที่ไปช็อปนะคะ แต่ไม่ได้หมดยังไม่หมด ของยังไม่หมดยังมีอีก แต่อันนี้เหมือน ไปเก็บตกอะ แกะไงวะ และเนื่องจากชอบอีผงล้างหน้านั้นมาก ใช้แล้ว love มากก็เลยสอยมาอย่างนี้เลยจ้ะ สี่อัน มันแพงนะ คือไม่ได้กะใช้ทุกวันหรอกแต่รู้สึกว่ามันดี ถ้ามันไม่ดีล่ะ ช่างเถอะ มันต้องดีสิ มันแพงนะ และอย่างที่บอกว่าชอบมาร์คของลูลูลุนมาก ลูลูรัน ลูลูรัน ลูลูลุน ลูลูรัน ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ ก็เลยสอยมาทุกสีเลย ไม่ต้องคิดละ น้องสาวชอบด้วยก็เลยใช้ซื้อให้น้องด้วย อันต่อไปนะคะเป็นเอ่อ ลิชี่ อ่า น้ำตาเทียมนะคะ เป็นน้ำตาเทียม เป็นลิชี่น้ำตาเทียมนะคะ ชอบมาก อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เลย ถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์แล้วกำลังมองหา eye drop ที่มัน work อันนี้เราชอบมากๆจริงๆ คือรู้สึก ทำไมฉันซื้อมาแค่สองอัน คือมันใช้ได้อันละเดือน ก็แบบ แบบว่า มันดีมากจริงนะคะ ชอบมาก อันสุดท้าย ที่ทุกคนจะต้องไปซื้อก็คือฮาดาลาโบ อันนี้เป็นฮาดาลาโบคิตตี้ ที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นคิตตี้ ถามว่ามีอะไรอื่นไหม มันถูกกว่าเมืองไทยประมาณครึ่งหนึ่งนะ อันนี้แปดร้อยเยนก็ประมาณ สองร้อยนิดๆ แปดร้อยเก้าร้อยเยนอะ สองร้อยนิดๆอะ ตึดึงตึดึง ยังไม่หมด มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะ ที่กันคิ้ว ซื้อทำไม คือตอนแรกซื้ออันนี้มาก่อน แล้วก็ไปเจอไอ้ที่มันเป็นแบบไฟฟ้า ก็เลยซื้อเอาไฟฟ้ามาด้วย อันนี้ก็ถูกดีร้อย ร้อยเยน ร้อย สองร้อยเยน หกสิบเจ็ดสิบบาท อันนี้เป็น eye cream ที่เราเห็นในคอสเม่ใช่ไหมวะ คือตอนไปซื้อก็ไม่ได้เอาอีตัวนี้ไป แต่รู้สึกว่า packaging มันคุ้นๆนะคะ ก็เลยสอยมา มันชื่อว่า Whitening Eye Cream ไม่รู้ยี่ห้อ ไม่รู้อะไรเลย แค่รู้มันเป็น Whitening Eye Cream คือใต้ตาเป็นแพนด้าน้อยมาก ก็เลยใส่ตัวนี้มานะคะ แล้วก็ อ๋อ ร้านนี้ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็มี Perfect Whip ซึ่งเขาฝากซื้อ แต่พีชใช้แล้วรู้สึกเฉยๆมากเลยอะ ก็เลยไม่ต้องบ้าเห่อะตามก็ได้นะ จริงๆแล้ว เอามาลองใช้ก่อนว่ามันดีหรือเปล่า ถ้ามันดีก็ค่อยไปซื้อ แต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องเหมานะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ แต่พี่ใช้แล้วก็เฉยๆ อันนี้ซื้อให้พี่สาวกับแฟนนะคะ เขาใช้แล้วเขาชอบ ต่อไปเป็นของตุนนะคะ คือพี่เคยใช้ที่เมืองไทย พี่เคยใช้แล้ว พี่ซื้อตอนไปฮ่องกง แล้วก็ไปเจออันนี้เหมือนกันที่ญี่ปุ่น ตึงมาร์กตานะคะ อันนี้เป็นมาร์กตาแบบร้อนแล้วก็มันจะอุ่นๆอ่ะ แล้วก็สบาย รู้สึกแบบผ่อนคลายความเมื่อยล้าของตาได้ดีมาก มีกลิ่นลาเวนเดอร์ มีส้ม มีกุหลาบ อันนี้คาโมไมล์หอมมาก ชอบคาโมไมล์ที่สุดละ ไว้ข้างหลัง เยอะ และของชิ้นต่อไปนะคะ มาจาก Jill Stuart เป็น ชดา เป็นหวีเจ้าหญิงชมพู่อารยา คืออยากได้หวีนี้มานานแล้ว มันแบบ มันฟรุ้งฟริ้งอะ ดูแรดเนาะ แต่ชอบอะ มันสวย ไร้สาระสิ้นดี แล้วก็หมวกที่ใส่อยู่นี้เลย อันแรกก็เป็นหมวกที่ได้จากร้าน ในชิบูย่าร้อยเก้านะคะ ได้มาสองสี อันนี้ของน้องสาว ตกแล้วอันละห้าร้อยเยน ก็ถูกมาก คือชิบูย่าไอ้ร้อยเก้าเนี่ย ไอ้ตึกร้อยเก้าเนี่ย ถ้าเราเข้าไปบางครั้งเราจะเจอแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์แบบดีไซเนอร์แบรนด์หรือแบรนด์อะไรที่มันแพง สำหรับเรามันแพงนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางร้านที่เหมือนอยู่ในแพลตินัมอะที่มันถูก อันนี้คือห้าร้อยเยนก็ตกแล้วร้อยกว่าบาท ก็น่ารักดีนะ มีมีแบบดอกเดซี่ อยู่ด้วยนะคะ ก็ ถือว่าไม่แพงก็ลองเดินเดินดู แล้วก็หลังจากที่เดินสักประเดี๋ยวนั้น เราก็ไปเจอกับแบรนด์นี้ค่ะ ชาดา อันนี้นะคะ Samantha Vega Celebrity something ก็ไปสอยน้องสีเหลืองมาได้ใบหนึ่งนะคะ สีแบบ ดีฟพี่เป็นคนชอบใช้กระเป๋าสีสดๆ สีแบบ สีสันน่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันก็เป็นแค่แบบเปิดปิดอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าราคา อันนี้อยู่ที่หมื่นห้าพันเยน เนาะ ก็ตกแล้วประมาณสี่ สี่พัน สี่พันได้ไหม คูณยี่สิบเจ็ด เออ ประมาณนั้นแหละค่ะ สี่ สาม สี่ ห้าพัน แต่มัน มันโอเคนะ คือหนังมันรู้สึกแบบ ค่อนข้างดี แล้วก็ เราชอบสี เราชอบ pattern เราชอบรูปร่างรูปทรงของมัน แล้วก็มันเป็นไซส์ที่พอดีกับพีทมากนะคะ ก็เลยสอยมานะคะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้เขาไม่บอก เห็นไหม ไปต่อกันที่ช็อปต่อไปนะคะ อันนี้ มันเป็นช็อปเด็กอะ่ะ มันเป็นช็อปที่แบบเข้าไปแล้วเหมือนอยู่ในโลกของ วัยสิบขวบที่เราเคยดูการ์ตูนช่องเก้าป่ะคะ นี่แหละมันใช่เลยสำหรับฉัน เก็บไว้สุดท้ายก่อน ไปถึงก่อนเข้าก็จะมีตู้กดคุณนาย มนุษย์ Salary Girl นะคะ เป็น เดี๋ยวเปิดให้ดูอันนึง มันเป็นเจ้าตัวเนี้ย มันเห็นปะ มันเป็นตัวเนี้ย แล้วมันก็ตลกอ่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์สนุปปี้ อันนี้เป็น peanut สนุปปี้เป็น peanut ที่มัน ไร้สาระ อีกอันนึง อันนี้ชอบ ถ้าเห็นจาก packaging ก็จะรู้ว่าคือเซเลอร์มูนนะคะ ชอบมาก คือแต่ก่อนพี่ชอบเซเลอร์มูนมาก แล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามหรือชั้นสอง ชั้นสองหรือชั้นสามนี่แหละ แล้วมันก็จะมี corner เซเลอร์มูนอยู่ แล้วก็แบบนางก็เปิดเพลงเซเลอร์มูนบิวแบบ เฮ้ย คือแบบ ความฝันวัยเด็กฉันแบบตื่นขึ้นมาว่าฉันอยากเป็นเซเลอร์มูนสมัยก่อน อยากเป็นเซเลอร์มูนมากเลย หัวซาลาเปา ผมสีทอง มันเป็นสติกเกอร์ค่ะ มันไม่ไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นอะ สาระไม่มีแพงนะคะ แล้วก็มี พี่ได้อันนี้มา เอ่อ เป็นตัวที่ติดปุ่ม home ของพวก Apple นะคะ สุดท้ายจากร้านคิดแลนด์คือจะดึง เฮ้ ไม่ <laughs> มีสาระอะไรทั้งนั้น มันคือหูฟังค่ะ เป็นหูฟังที่มี compact case เป็นหัวใจของเซเลอร์มูน แล้วเราจะมาแปลงร่างกัน คือเสียงก็ไม่ได้ดีนะ แล้วคุณภาพก็ดูแบบกะโหลกกะลามาก สามพันกว่าเยน เอาราคาแน่ชัด สามพันสี่ร้อยแปดสิบเยนค่ะ กับอีเนี้ย ไม่มี สาระ แต่มันคือความสุขของดิฉันนะคะทุกคน ดูดิ น่ารักเนาะ อืม เอาไว้แบบพกพาในกระเป๋าเพื่อนก็จะแบบ อะไรแก เอาเซเลอร์มูนนะแก เพื่อนบอกติงตอง แล้วก็มีไปเข้าช็อป Lush มานะคะ Lush จะอยู่ที่ ถ้าเจอช็อปหนึ่งจะมีอยู่ที่ชิบูย่าเนาะ ชอบอะมันหอมมาก ดมทั้งวัน ที่ได้ตัว Bubble Bath มานะคะ เป็นกลิ่นแบบบลูเบอรี่ หอมมาก อีกอันนึงเป็นมาสก์หน้า อันนี้คือ พนักงานเขาน่ารักมาก nice มาก เขาลองให้ทุกอย่างอะ อันนี้เป็น ที่ลองวันนั้นเป็น ginger เป็นขิงนะคะ ช่วยดีท็อกซ์หน้า หอม มันไม่หอม มันมิ้น แต่มันก็มันดีนะ มันน่าจะดี มันดีท็อกซ์อะเราต้องการ ดีท็อกซ์ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไปที่ตลาดอาเมโยโกะมา แล้วก็สอย New Balance มาหนึ่งคู่ คือรุ่น อ่านไม่ออกจริงๆ พี่ไม่รู้จักรุ่นรองเท้าหรอกว่ามันรุ่นไหนดีไม่ดียังไง รู้จัก Nike ก็ Nike Air Nike Air Max อะไรแค่นั้นอะเออ <laughs> ได้มา ดึงสีแบบ สะใจมาก เป็นรุ่น Excellent เอ่อ Bright Fresh Foam เป็นรุ่นโฟม แต่พี่ว่ามันไม่น่าจะทนมากนะ เพราะมันเป็นโฟมใช่ไหม มันต้องมีการแบบ สะกิดหลุด ไปได้ แต่มันเบามากแล้วมันก็ ใส่แบบวิ่งสบาย น่าจะสบายนะคะ วิ่งแบบชิวๆ ไม่ได้แบบวิบากกรรมอะไรมากมาย ก็คู่นี้หมื่นเยน หมื่นหนึ่งพันเยน บวก tax ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดที่ shopping มาในทริปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียหรือว่า พี่ยังไม่ได้รีวิวไม่ได้ฟันธงทั้งหมดนะว่าที่ซื้อมาแล้วมัน work จริงๆ เพราะว่าเราก็มีลองใช้บ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นผลระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันค่ะ ถ้าไปเจอแล้วก็ เอ๊ะไม่รู้จะซื้ออะไรก็ก็สอยมาเหอะ มันน่ามันน่าจะโอเคนะคะ วันนี้ trick ในการ shopping ของพีชสำหรับญี่ปุ่นเนาะ ถ้าใครไปเองแบบพีชก็แน่นอนว่าเราก็มีเวลากับห้าทุ่มก็ได้ จนกว่ารถไฟมันจะหมดอะแต่ว่าก็ต้องระวังรถไฟหมดดีๆ เพราะว่าไม่งั้นก็เดินกันเดินกันเหนื่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจพวกเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆแบรนด์อย่างเช่นพวก แปรงแปรงฮากุฮโด กระเป๋าเบาๆ Jill Stuart หรืออะไรก็ตามที่มันแพงอย่างเงี้ยมีเว็บไซต์ของเขาอะเพื่อลองเข้าไปเช็คราคา แล้วก็เช็ค ห้างเช็ค shop ที่เขาจำหน่ายก่อนก็ได้จะได้ เคลียร์แบบเตรียม budget ไปเพียงพอนะคะ ส่วนพวกใน drugstore หรือว่าใน มัตสึโมโตะร้านขายยาซันดรัก อะไรพวกเนี้ย คือพี่แนะนำว่าให้ลองเดินเดินดูก่อน แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าตกลง ฉันควรจะไปช็อปที่ย่านไหนดี พี่ขอแนะนำชิบูย่า เพราะจากที่ไปมาแล้วรู้สึกชอบชิบูย่าที่สุดถึงแม้มันจะปิด แยกแล้วให้คนเดินพลุกพล่านกัน แต่มันก็มันก็แค่แป๊บเดียวอะ แต่พี่รู้สึกว่ามันสะอาดมันปลอดไม่ได้สะอาดหรอก มันดูปลอดภัยกว่าชินจูกุ ชินจูกุถ้าเราไปเดินอีกฝั่งหนึ่งที่มันมีแบบพวก เอออะไรแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันมันมันไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไปชิบูย่าเราก็จะรู้สึกแบบ โอเค happy ของมันจะแฟชั่นนิดนึง แล้วก็ดูไม่ไม่เกลื่อนไม่แบบ เกลื่อนอ่ะ ก็จะมีแยกหลายๆแยกใช่ไหมคะ ก็ลองดู มันจะมีอยู่แยกหนึ่งที่อยู่ตรง ระหว่างตึกตึกชิบูย่าร้อยเก้าตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จะมีสองแยก พี่ว่าสองแยกเนี้ย work คือมีลอชมี มีร้านขายยามัตสึโมโตะก็ลองไปดูมันจะมีบางร้านที่มันมีหลายๆชั้นเข้าไปอีกอ่ะ คือของมันก็จะเยอะมากขึ้นไปอีก แล้วก็มีราคาที่แตกต่างกัน บางร้านมีโปรโมชั่น บางร้านไม่มีโปรโมชั่น ก็ต้องไปลองดูกันดีๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลามากก็ซื้อซื้อไปเหอะ บางทีมันก็ไม่ได้แบบว่าต่างกัน ร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันก็อาจจะต่างกันแบบ มีแถมนู่นแถมนี่แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมากก็ไปซื้อเอาให้ที่สบายใจอะแบบฉันจะต้องได้ถูกกว่านี้สิอะไรอย่างเงี้ยคือคือแต่พี่โชคดีที่ไปซื้อมาทุกครั้งแล้วได้ถูกกว่าร้านที่เราไปเจออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้แบบซีเรียสมากต่างกัน ห้าสิบเยนอะไรอย่างเงี้ยร้อยเยนอย่างเงี้ยมันก็บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบ ฉันขี้เกียจละเหนื่อยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไปลองดูกันได้ของมัน เยอะมากแล้วก็อ่านไม่ออก มีแต่ภาษาญี่ปุ่นจริงๆแต่บางอันมีภาษาไทยนะ เออเออมีมีบางร้านมีภาษาไทยแต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะของที่ขายดีเช่น เอ่อ Perfect Whip อย่างเงี้ยก็จะมีแบบ ได้แค่คนละสามขวดนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออเออโอเคโอเคไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยแต่บางร้านก็จะถูกกว่าคือบางร้านไม่จำกัดแต่ถูกมาก แต่ก็คนมันเหมาไปจริงๆหรอคือมันก็ไม่สำหรับพี่มันไม่ได้ดีไงดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าให้ไป ซื้อมาลองใช้ก่อนคือไม่ต้องเอาเครื่องสำอางอะไรไปเยอะ เอาไปนิดเดียวนี้เอาไปพอเอาไปนิดเดียวพอเอาที่เราใช้แล้วรู้สึกปลอดภัยสำหรับเรา ถ้าใครไม่ได้คิดจะไปซื้อนะแต่ถ้าใครคิดจะไปซื้ออยู่แล้วก็ ลองก็ตรงนั้นแหละ ว่างก็ลองแวะผ่านนู่นนั่นนี่ ลองไปนะคะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีทด้วยนะคะ subscribe channel ของพีทด้วยนะคะแล้วก็แชร์ได้เลยอยากแชร์ก็แชร์ เต็มที่เต็มใจมีคำถามที่เราสามารถตอบได้ก็เมนไว้ข้างล่างแล้วพี่อาจจะตอบให้นะคะถ้าพี่ตอบได้แล้วก็ ถ้าใครมีแบบ ทริคหรือว่ามีอะไรที่อยากแนะนำเพื่อนคนอื่นเราไปเจอมาแล้วเรา shopping สนุกสนานลันลาอยากเราใช้แล้วเรา happy ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะเผื่อมีใครมาอ่านแล้วเขาก็จะได้แบบ เฮ้ยจะได้ไปลองดูนะคะแต่ว่าพวกขนมอะไรอย่างงี้พีทไม่ค่อยไม่ค่อยมีเพราะพีทไม่ค่อยกินขนม อืมก็ อาจจะช่วยอะไรไม่ได้นะคะยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย